องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2569 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดน กองทัพภาคที่ 1 ที่จังหวัดสระแก้วและกำลังพลที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วและกรุงเทพมหานคร ที่ลานพิธีมณฑลทหารบกที่ 19 อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2569 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งปฏิบัติภารกิจกองกำลังบูรพาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพล 11 นายที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศด้วยความกล้าหาญและเสียสละโดยเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งองคมนตรีได้กล่าวชื่นชมกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละพร้อมกล่าวให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวของกำลังพลทุกนาย ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 43 นายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละในภารกิจปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติโดยเข้ารับการรักษาณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาและอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพมหานครโดยองคมนตรีได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลช่วยเหลือกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและพิการตามแนวปฏิบัติเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลและครอบครัว ทั้งนี้โรงพยาบาลแนะนำแนวทางปฏิบัติในการเยี่ยมผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากราชการสนามเช่นงดสอบถามถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากับผู้ป่วยเพื่อลดการบาดเจ็บทางจิตใจควรให้กำลังใจผู้ป่วยด้วยคำพูดสร้างสรรค์เช่นขอเป็นกำลังใจให้หายไวๆขอบคุณที่เสียสละเพื่อชาติและเราภูมิใจในตัวคุณรวมถึงให้เกียรติเคารพในคุณค่าและแสดงความเข้าใจในความยากลำบากของผู้ป่วยเพราะการมาเยี่ยมอย่างเข้าใจคือพลังที่ยิ่งใหญ่แก่ผู้ป่วย โดยในวันนี้องคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่และกำลังพลที่บาดเจ็บทั้งในพื้นที่จังหวัดสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีและกรุงเทพมหานครรวม 500 ชุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพวงมาลาแก่ประชาชนที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้ที่จังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกหิรัญจันทราชพลทหารธีรพัฒน์ทัศสวนและพลทหารนครินทร์สารคันกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ และต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารนรินทร์เงาไพรกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บข้างต้นทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทุกนายอย่างหาที่สุดมิได้ ที่จังหวัดอุบลราชธานีวันเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยเอกกรุณาชูเมืองจ่าสิบเอกประภากรนินชัยจ่าสิบเอกพิทยาศรีลพันธ์จ่าสิบเอกประสงค์ปะหยีจ่าสิบเอกกิติคุณพันกาลสินจ่าสิบเอกกมลศักดิ์ภูผาหลวงจ่าสิบตรีปิยวัฒน์กันทะโลจ่าสิบตรีนพรัตน์รัตนมูลจ่าสิบตรีพิทยาการทางสิบเอกสุริชาตินินน้อยศรีสิบเอกสุขสันต์โนนโพสิบเอกอนุรักษ์บัวดาสิบเอกกรชกรเพียรตีสิบเอกนิรันดรท้าชื่นพลทหารรพีพัฒน์คำโกดพลทหารภัสกรบัวหลวงพลทหารสรายุทธยางศิลาพลทหารพีพลสืบกรรมพลทหารธนกฤษโสตพรามพลทหารธนูเดชน้อยคำพาพลทหารพัชรกฤษกุลสุวรรณและพลทหารธีรพัฒน์ศรีภูลกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี และต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกศิรศึกจิตบุญกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับกำลังพลที่บาดเจ็บทั้งหมดข้างต้นไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทุกนายเป็นล้นพ้น ที่จังหวัดลพบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยโทฤชิตสุราวงศ์จ่าสิบเอกรณยุทธรัชอินทร์จ่าสิบตรีสุทธิพงศ์พุทธชาติสิบโทสิทธิชัยไหลหลังพลทหารณัฐพงศ์บุญเติมพลทหารนิธิกรสมทุมและพลทหารวัชรินทร์กลิ่นศรีสุขกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลอานันทมหิดลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับกำลังพลข้างต้นทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทุกนายอย่างหาที่สุดมิได้ ช่วงเย็นวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารภูมินทร์ศรีตุ้ยเลิงกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับพลทหารภูมินไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่พลทหารภูมินอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพนายสมัยจันดียืนประชาชนที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศล ณ วัดมหาพุทธาราม อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพนายสมัยด้วย